สวัสดีครับ กับผมนายชินวัฒน์ นิกอบกุลวงศ์ นักศึกษามหาลัยหอการค้าไทย จะมานำเสนอเกี่ยวกับ Power Query Excel ครับ ทุกคนกำลังงงกันใช่ไหม ว่าทำไมเราต้องใช้ Power Query ก่อนอื่นเรามารู้จัก Power Query กันก่อนนะครับ มันเป็นเครื่องมือที่ทำหน้าที่ในการนำข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งต่างข้อมูลต่างๆนำมาเรียบเรียงข้อมูล หรือว่าข้อมูลที่ยุ่งเหยิงทำมาจะนำมาจัดเรียงข้อมูลให้พร้อมใช้งานนะครับ โดยฉากหลังของ Power Query นะครับ เป็นภาษา M ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้ในการเตรียมข้อมูลให้กับข้อมูลต่างๆ ให้พร้อมนำมาใช้ในการวิเคราะห์ โดยจะจัดเก็บขั้นตอนในการปรับแต่ง เพื่อให้คุณสามารถทำงานดังกล่าวซ้ำๆได้อย่างอัตโนมัติครับ ประโยชน์นะครับ ช่วยให้การทำงานซ้ำๆเกี่ยวกับข้อมูลทำได้อย่างรวดเร็ว ต่อไปอ่าและช่วยให้สามารถนำข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง ข้อมูลมาทำงานอย่าง เอามาให้รวมกันได้ครับ และสามารถนำข้อมูลหรือผลลัพธ์ที่ได้นำไปต่อยอดหรือว่านำไปใช้กับเครื่องมืออื่นได้ครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักขั้นตอนก่อนนะครับ จากการที่เราทำงานมานะครับ เราจะพบว่าการรวมข้อมูลหลาย ๆ ไฟล์เข้าด้วยกันจะมีจะมีปัญหาก็คือว่าคอลัมน์แต่ละไฟล์ไม่เท่ากัน หรือว่าคอลัมน์แต่ละไฟล์ไม่เหมือนกันครับ และไม่มีข้อมูลชุดไหนที่เป็นข้อมูลที่เราอยากได้ Power บี ไอ นะครับโปรแกรมของเขาอ่ะคำนึงถึงคอลัมน์แต่ละคอลัมน์ชื่อคอลัมน์ต้องต้องเหมือน ต้องเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าข้อมูลไม่เหมือนกัน เราควรเปลี่ยนข้อมูล เปลี่ยนข้อมูลคือเปลี่ยนแค่หัวคอลัมน์ให้เหมือนกันก่อนครับ เพื่อจะได้รันข้อมูลอย่างอย่างง่ายครับ ผมเลยแนะนำว่า การทำสร้างเทมเพลตก่อนที่จะนำข้อมูลมารัน เป็นผลดีต่อการทำงานง่ายที่สุดครับ เนื่องจากเราจะสามารถนำข้อมูลหรือว่าคอลัมน์ไหนที่เราต้องการนำมาใส่ที่เทมเพลตข้อมูลจะนำมารันให้ครับ ถ้าในตัวในตัว Data มีให้นะครับ เรามาดูกับตัวอย่างนะครับ เราจะสมมุติว่า เราเป็นร้านค้าร้านค้าขายของ แล้วมีข้อแล้วมีสาขาหลาย ๆ สาขา เราต้องการนำข้อมูลหลาย ๆ ไฟล์ หลาย ๆ สาขามารวมกัน เพื่อนำมาประมวลผลว่ายอดขายแต่ละสาขา เปรียบเทียบสาขา หรือว่า ยอดขายรวมเท่าไหร่ครับ เรามาดูข้อมูลกันนะครับ เราต้องมาดูเทมเพลตอย่างแรกก่อนนะครับ เราต้องการข้อมูลอะไรบ้าง เทมเพลตของเราครับ ก็มีชื่อสาขา บิล รหัสสินค้า ราคา จำนวนสินค้า แล้วก็ยอดรวม เผื่อมีส่วนลด แล้วก็ยอดขายนะครับ ต่อไปเรามาดู Data นะครับ เราต้องการบาทเพื่อในการเผื่อว่ารันข้อมูลแล้ว Error จะทำให้ข้อมูลมันเละได้ครับ เราคือต้องการกากบาททิ้งครับ อย่างแรกเรามาดูที่ข้อมูล Data ครับ ผมจะยกตัวอย่าง สองสาม อันนะครับ จากสาขากรุงเทพนะครับ ข้อมูลในสาขากรุงเทพมีสาขา บิล รหัสสินค้า ราคา จำนวนสินค้า แล้วก็ยอดรวมครับ ต่อมาเราดูอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นระยองแล้วกันครับ จังหวัดระยอง จะมีวันที่สาขา บิล รหัสสินค้า ราคา จำนวนสินค้า ยอดรวม แล้วก็ส่วนลด ยอดขายครับ จะเห็นได้ว่าไฟล์สองไฟล์นี้มีข้อแตกต่างก็คือวันที่ ส่วนลด แล้วก็ยอดขายครับ เราจะเอาสองไฟล์นี้มารวมกัน ก่อนอื่นเราปิดข้อมูลทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วเราก็เปิดไฟล์ Excel ใหม่ขึ้นมาไฟล์หนึ่งนะครับ ต่อมาเราไปกดที่ข้อมูล อ้าว กดที่ข้อมูล แล้วกดที่ get data ครับ หรือว่ารับข้อมูลครับ กดเข้าไป from file นะครับ แล้วกดมาที่ from folder ครับ ต่อมาเรามาเลือกหา เทมเพลตที่เราทำไว้ที่เป็นไฟล์นะครับ นี่กดเข้าไปแล้วกดเปิดครับ เราจะมาดูและหน้าต่างนี้ก็คือว่าในโฟลเดอร์ของเรามีไฟล์ชื่อ เทมเพลต อันนึงครับ แล้วกดอันนี้ครับ กดดาวน์โหลด รวมไฟล์แบบแบ่งข้อมูล ข้างบนนะครับเป็นไฟล์ตัวอย่างนะครับ เขาจะจะเลือกก็ได้ครับว่าเป็นไฟล์แรกหรือว่าไฟล์อะไรครับ แต่อันนี้เราเป็นมีไฟล์เดียวครับ แล้วสามารถกดไฟล์ template ไปก็ได้หรือว่าไฟล์แรกก็ได้ครับ แต่อันนี้ผมจะเลือกไฟล์ template นะครับ แล้วต่อไปกดชีตครับ กดตกลง ในขั้นตอนนี้เราต้องรอเวลาหน่อยนะครับ เพราะมันนาน แล้วข้อมูลจะรันมาขึ้นมาเป็น Pivot Table ขึ้นมาให้นะครับ จากข้อมูลที่เราดูนะครับ ก็คือจะขึ้นมาข้อมูลของ เทมเพลต มาให้เราเรียบร้อยนะครับ มาดูต่อที่ ดูที่ไฟล์ตัวอย่างนะครับ จากไฟล์ตัวอย่างเราจะพบว่า Pivot Table ดึงข้อมูลจากไฟล์ table มาไอ้ template มาแล้วนะครับ เราสามารถมาเปลี่ยนข้อมูล template อันนี้ได้ เพื่อให้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยครับ เป็น Data ที่เรามาใช้ ต้องการ Data ที่เรามาใช้ครับ จึงมากดที่แหล่งที่มา เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยครับ ถ้าใครไม่ชำนาญเรามากดที่ฟันเฟืองก่อนนะครับ แล้วกดเรียกดู กดข้อมูลที่ต้องการใช้นะครับ แล้วกดตกลง เรามาดูก่อนนะครับว่าข้อมูลตัวนี้ครบถ้วนไหม ถ้าครบถ้วนหรือว่าเรียบร้อยแล้ว เรากด เรากดมาอันล่างสุดครับ เพื่อมาดูข้อมูลที่เราดึงมา แรกสาขานะครับ ตอนแรกนี่ครับ ครบสาครบสามสาขานะครับ จะมีฮูกก็คือข้อมูลเป็นช่องว่างครับ พวกนี้คือช่องว่างหมดเลยนะครับ ฮูดฮูดอันนี้จะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ยอดขาย ถ้าเราต้องการเปลี่ยนจากฮูดเป็นตัวเลข เราต้องกดที่คอลัมน์อันนี้ก่อนนะครับ คลิกขวา กดที่แทนแทนที่ค่าครับ หรือว่าหนึ่งถึงสองเนี่ยครับ เข้าไปครับ อันนี้พิมพ์ชื่อฮูดไปก่อนครับ H แล้วก็แทนค่าด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เพราะว่าเป็นทศนิยมนะครับ กดตกลง ค่าของ ฮูด จะเปลี่ยนเป็น ศูนย์หมดให้หมดแล้วนะครับ ต่อไป ยอดขายยังเป็น ฮูด อยู่ เราจึงเพิ่มคอลัมน์ใหม่ขึ้นมาคอลัมน์หนึ่งนะครับ คอลัมน์ก่อนกำหนดเอง เปลี่ยนชื่อคอลัมน์เป็นยอดขาย ยอดขาย หนึ่งก็ได้ครับ ต่อไปยอดขายคือเอา ต้องหา เอายอดรวม กับส่วนลดมาลบกันนะครับ ก็คือเราต้องเอายอดรวมลบกับ แล้วก็ใส่วงเล็บนะครับ ใส่วงเล็บ แล้วก็เอาส่วนลดคูณกับยอดขาย เพื่อจะได้รู้ว่าส่วนลดเท่าไหร่ กดตกลงนะครับ ปึ๊บ อันนี้เราจะรู้แล้วครับว่า อันนี้ไม่ส่วนลด คูณกับอันนี้ได้ ห้าพัน เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถกดอันนี้แล้วกดลบไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า อ่า ไปดูข้อมูลข้างหน้า ข้างล่างก่อนก็ได้ ถ้าไม่แน่ใจ นี่นะครับ ข้อมูลตรงกัน เราสามารถลบอันนี้ไปได้เลยครับ แล้วก็ใช้ข้อมูลชุดนี้แทน นะครับ ข้อมูลเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดหน้าแรก กดบันทึกนะครับ กดแบบไหนก็ได้ครับ ปิดโดยปิดโหลดนะครับ หรือว่าปิดโดยไปส่งครับ เรากดอันนี้เพื่อเราจะมาสร้างเป็นตารางก็ได้ครับ กด อ่า ใช้หน้าจอนี้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลมีจำนวนมากๆ เราควรกดเพิ่มข้อมูลนี้ไปยังตัวแปรตัวแบบข้อมูลนะครับ Table จากข้อมูลนะครับ เราจะได้ข้อมูลที่เป็นตารางมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ข้อมูลของเรามีร้อยกับหนึ่งตารางนะครับ หนึ่งแถว หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งแถว เราจะมาดูข้อมูลว่าจะรันได้ไหมครับ เราจึงเอาข้อมูลชลบุรี เรามาดูข้อมูลชลบุรีก่อนนะครับ ข้อมูลชลบุรีมีสาขาบิล รหัสสินค้า ราคา จำนวนสินค้า แล้วก็ยอดรวมนะครับ เราจะเอาข้อมูลชุดนี้มาใส่ใน Data หนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็กดคลิกขวา ดาวน์โหลด เอ้ย Reset นะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลจะเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แล้วนะครับ เรามาดูข้อมูลข้างล่างจะมี error ไหมครับ นี่ครับ ข้อมูลเรียบร้อยครับ เราสามารถเอาข้อมูลชุดนี้ไปทำรายงานได้นะครับ เมื่อกี้จากโจทย์นะครับ เราต้องการทราบเกี่ยวกับ ยอดขายแต่ละสาขาใช่ไหมครับ มากดที่แทรกนะครับ กดที่ Pivot Table นะครับ แล้วกดไปหน้าใหม่นะครับ กดตกลง ยอดขายอาสาขาใส่แถวนะครับ แล้วก็ยอดขาย ยอดขายปุ๊บ เราเปลี่ยนเป็น เราเปลี่ยนเป็นนะครับ ยอดรวม ยอดรวมแป๊บนึงนะครับ